3 หมูหิ้วรวมได้ไหมแม่ ครับ โอ้นะจ๊ะ
มารีวิวไปให้ดูจ้าเลยมาแบบเนาะ ฮัลโหล มารีค่ะในแม่รีมาเก่งเขียวลีปีค่ะเนาะของ ยาสั่งมาว่ะ ในอ่ะไอ้ต้องอยากนี้สิ
อ๋ออยู่นี่เอง
อันนี้เป็นไส้ย่างอันนี้เป็นหมูสับส่วนอันนี้กินเจ
ส้มสดปั่นสตรอเบอรี่สดปั่นมะนาวสดปั่นครับ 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 ส้มสดปั่นสตรอเบอรี่สดปั่น
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมอยู่ที่ตลาด เบิร์ดนะครับตลาดเบิร์ด คลองถมบ้านโป่งนะครับผมทุกคน วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดราชบุรีครับเราพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศต่างจังหวัดบ้างนะวันนี้ ตลาดใหญ่อยู่นะครับทุกคน ส่วนมากนะก็จะเป็นร้าน แบบเนี้ยนะฮะ อันนี้ก็เป็นกางเกง คนเยอะมากเลยอ่ะ คนเยอะมากอะทุกคน ตอนนี้เราเดินอยู่โซนนอกนะทุกคนโซนนอกนี่ก็จะเป็นของใช้นะครับ เดี๋ยวของกินเราค่อยเข้าทีหลังนะทุกคนนะ ก็ คนเยอะนะครับตลาดต่างจังหวัดนะคนเยอะมาก ป้ายราคา50 บาท ป้าย อันนี้เป็นโซนมือสองนะเพื่อนๆ โซนขายของมือสอง ตลาดนี้นะครับก็ เพื่อนบ้านมาเดินเยอะมากเลยนะทุกคน ก็เยอะอยู่นะครับ เนี่ยโซนด้านนอกมันจะเป็นโซนขายของมือสองนะทุกคน ตลาดนี้เขาแบ่งโซนนะ โซนของมือสองจะอยู่ฝั่งรอบนอกนะครับ โซนของกินจะอยู่ฝั่งด้านใน นี่ครับ เป็นโซนของมือสองนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ เครื่องตัดเหล็กก็มีนะฮะ เนี่ยสำหรับใครที่ชอบเครื่องพวกนี้นะครับ ก็มีอยู่นะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ช่างนะทุกคน อุปกรณ์ช่าง แล้วก็มีหม้อหุงข้าวด้วย หม้อหุงข้าวก็มีนะ มีทุกอย่างนะครับทุกคน ตรงนี้เป็นร้าน 20 บาทนะทุกคน อันนี้เป็นร้าน 20 บาทนะ เป็นโซน 20 บาท 10 บาท ตอนนี้ก็ไม่ได้ 20 ทุกร้านนะ เป็นร้าน 10 บาทก็มีนะ บรรยากาศคึกคักมากเลยนะ ต่างจังหวัด ตลาดต่างจังหวัดจะบรรยากาศจะคึกคักนะครับ พื้นที่ตลาดเขาใหญ่อยู่นะ เสื้อผ้านี่คล้ายๆตลาดปัฐวิกรณ์นะเพื่อนๆนะ เนี่ยเหมือนกันมากเลย นี่เขาเพิ่งมาตั้ง ถ้าเราอยู่ในกทมตลาดแบบนี้เราจะหาไม่ได้ นะฮะ มันจะเป็นตลาดแบบคลองถมอะ เป็นตลาดโซนมือสองนะเพื่อนๆนะ ของเก่านะครับของเก่า รองเท้าก็มีนะทุกคน ตอนนี้เราพาเดินโซนเสื้อผ้าก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนของกินทีหลังนะครับโซนของกินอยู่ฝั่งด้านนอกเลยนะครับ ตรงนี้เป็นโซนของกินแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราค่อยเข้าโซนของกินนะปิดท้ายเลย ตอนนี้เรา จะเข้าโซนของกินแล้วเพื่อน ตรงนี้เป็นของกินแล้วทุกคนนะครับเป็นวัตถุดิบ นะครับทำกับข้าว แล้วก็ของกินสำเร็จรูปนะ นี่ คนเยอะนะจริง นะครับเราไม่ได้เดินทุกโซนนะครับคนเยอะมาก แล้วก็มีของกินหลากหลายนะ โอ้ เคยเห็นมะม่วงแก้วไหมทุกคน นี่ ตอนนี้ยังมีมะม่วงแก้วอยู่นะฮะ เรา เคยกินตั้งแต่เล็กๆแล้วนะฮะ แต่ว่า พอเราโตขึ้นมันก็หากินยากแล้วทุกคน นี่ โซนเสื้อผ้าอีกแล้วนะทุกคน นะครับ โซนเสื้อผ้าอีกแล้ว โซนนี้นะครับที่เราเดินเมื่อสักครู่นี้นะ เราเดินโซนนี้มาแล้วนะครับ เมื่อกี้เราเดินเข้าซอยนี้นะเมื่อกี้นี้นะครับ
เอาไว้ได้ก่อนนะครับ20 20 บาทครับ
ทุกคนจะเห็นนะครับ คนที่เดินผ่านกล้องเราไป ก็ส่วนมากจะเป็นเพื่อนบ้านนะฮะ แล้วก็เป็นเพื่อนบ้านที่ว่าเขามาทำงานในประเทศเรานะ เนี่ย ใช่หมดเลย ร้านขายของได้ด้วยมั้งเนี่ย
ไอ้ถั่วพู ไม่ไปอาทิตย์ที่แล้ว
เขามัดไว้5ตัว อันนี้5ตัว
อืม ของกินนี่ ของกินนี่ก็เยอะอยู่นะ โอเคเลยล่ะ อันนี้ก็คล้ายๆกับ ที่เราซื้อกิน บ่อยๆนะ แต่ว่าแตกต่างกันตรงที่ ไม้สั้นๆนะครับ ในกทมไม่ค่อยเห็น ส่วนมากจะเห็นอันแบบนั้นอะ
มากกว่า
ตรงนี้เป็นซอยของกินซอยสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน มีทั้งของกินแล้วก็ของสดเลย ไก่แดงยังเห็นอยู่เลยนะ โอ้ เห็ด เฮ้ย เห็ดนางฟ้าเหรอ 20 บาทหมู หมดแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับผมทุกคน ไปแล้วนะฮะ หมดแล้วนะครับ โอ้ นี่ ตรงนี้เป็นร้านเสื้อผ้า เดี๋ยวเราจะพามาดูฮะ
มันคันนี้โดนเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะปิดคลิปบริเวณนี้นะทุกคนนะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ